ไก่
โอ้เขาบอกว่าลูกอันนี้อร่อยมาก
แค่ได้ลงไปดีเลย ไก่อย่างสาว ได้ไก่
เล่ เล่รู้เล่กินเนี่ยลูกอันนี้เป็นไหม
พอมา
เขาบอกว่าอร่อยอ่ะ
กับเกลือ
อยากกินแต่ว่าใช่เขาบอกว่าไปแช่เกลือใช่ไหม
กับเกลือกับน้ำตาล
แต่แอมไม่เคยกิน
พ่อเขาบอกว่า กินกับข้าวเหนียว
แล้วก็ปลาทูทอด
ใช่แต่ผมไม่ชอบ
ใช่ เอ้ามันไม่อร่อยเหรอ
ผมไม่เคยกิน
เอ้า
แบงค์อันนี้เขาเอิ้นใหม่ก่อน
ยังไม่เคยกินเลยก็บอกว่าไม่ชอบแล้วอะ อะไรอ่ะ อ๋อถั่ว
ไม่อย่าง
อันนี้ 50อันนี้
ประเด็น
อื
50
มันใช่ถั่วดินเหรอมันไม่ใช่
ไม่อย่างแบงค์
โลแซนไม่ใช่
ไม่อย่าง
เอา90,000จะเอาสองถุงนะ
แม่แหละขายแต่โล
มันคืออะไรอะคะ
มันไม่อย่าง
จะมาสร้างมึงดูสิ
มัก มักคู่
รู้จัก
ไอ้เตอมะม่วงหิมพานต์ไม่ใช่
ไม่ใช่ มันไม่รู้จักกินเป็นเหรอ
ไม่ก็เลยอยากลอง
เอาถุงน้อยๆนั่นติ เอาถุงเล็กๆนั่นนะแม่
เอาตัวนี้ได้เอาตัวนี้
มันคืออะไร
ลูกแม่จะเอาอะไรนะ
อันนี้คืออะไร
แตกหมด
อัน
นี้เขาเอิ้นบ่าวเมียละ
กินที่ไหน
หอมไหม
เป็นหืน
เอามาลอง
พ่อชอบกินพ่อชอบเอาไปทำแจ่ว
เหรอ
คนเหนือแม่คนเหนือ
พ่ออาจจะคนเชียงขวาง
มันไม่มีกลิ่นเลยค่ะ ต้องตำก่อนใช่ไหมคะ มันถึงจะมีกลิ่น อ๋อ อันนี้เหรอลูกมันเหรอ
ต้องตำลูก
อ๋อ นี่ไงที่เขาตำแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ คนละเรื่องแล้ว
บอกไม่อย่างไร
ไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันคืออะไรคะ
หมากอยู่ถุง
กินได้เลยเหรอ
แม่ไหน
เหมือนถั่วเลยเหรอ อืม อืม
เอามาคู่ซอยเยอะ ซอยแม่แต่ใส่ไข่ เดี๋ยวมันเนี่ยบ้านมัน แม่มาพ่อแล้ว เอาเยอะตรง10,000
พริก
อันนั้นพ่อชอบเอาไปทำ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ดองยาเหรอ ฮะ
เอาเยอะตรง10,000
อันนี้
อันนี้ไม่อย่างนี้
ยา
เป็นยา
เอาไปดองเหล้าเหรอ หรือว่าต้มน้ำกิน
เป็นอย่างกิน
น้ำกิน
อ๋อ ต้มน้ำกิน อ๋อ
เอาไป
ไม่เป็นนะ
นี่
อ๋อไม่ค่ะ
แม่นใบท่อมบ่แม่นบ่
ไม่ใช่ <laughs> ใบท่อม <laughs> รู้จักใบท่อมอีกนะเธอน่ะ
<laughs>
อร่อยอยู่นะเม็ดอันนั้นเมื่อกี้นี้ ดูดิเม็ดอร่อย
มัน
มันดี
It's like walnut.
ตกลงซื้อไหม
ซื้อแล้วไอแบงซื้อแล้ว
อืม รู้ผักอันนี้เนาะแต่มันเราไม่ได้อยู่ใกล้บ้านหรอก อีกหลายวันกว่าจะกลับบ้านเหี่ยวเบิด
อ่ะแม่งมันมีสีเข้มสี
โอ้
เนี่ยเห็นไหม
เข้มมันต่างกันบ่เนี่ย
Olives ใช่ไหม
ไม่ใช่
บอก
เล่บอกว่า เอาล่าชอบแต่ว่ามันบอกมันกินไม่เป็นอันนี้คืออะไรอะไม่รู้จัก
อันนี้อย่างแบง
โอ้ลุง
เกาลัด
แกะแกะ
เกาลัดวะ
บ่แม่นแกะกิน
อืม
อันนี้มันอย่างแบง
อ๋อต้องแกะกินข้างใน
อะไรไม่เคยเห็นสมโพธิ
อืม
อันนี้ เดี๋ยวตัวไม่ตัวเก่าบน
อันนี้ก็